สวัสดีครับณัฐพงษ์มงคลสวัสดิ์ครับ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายผลิตคอนเทนต์นะครับ แล้วก็เป็นผู้กำกับซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ พอมาเป็นผู้บริหารอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเราก็ต้องมองในเชิงว่าเราจะกำหนดทิศทางหรือว่าเราจะควบคุมให้งานแต่ละงานของเราออกมายังไง แต่ถ้าเป็นผู้กำกับมันสนุกครับ เพราะเราเป็นเจ้าของงานเอง เราเป็นทั้งผู้บริหารตัวเอง กำหนดตัวเอง แล้วเราก็เป็นคนที่เลือกเอง แต่ถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากันต้องเรียกว่ามันมันไม่เหมือนกันเลยจนมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ ซีรีส์เรื่องแรกคือเรื่อง Room Alone นะครับออกอากาศทางช่องวันกำกับเรื่องนั้นเรื่องเดียวเหมือนผมต้องทำความรู้จักกับตัวละครไปประมาณ เจ็ดสิบ ตัวละครนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็น Secret Seven เป็นซีรีส์ romantic comedy ครับ main cast เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้านอกเหนือจากการกำกับเนี่ยเป็น Executive Producer เนี่ย ถ้าเป็น วายเรื่องแรกเนี่ยคือ Sotus นะครับซึ่งจริงโซตัสเนี่ยก่อนงานกำกับซีรีส์วายของของพี่ด้วยซ้ำนะครับก็เลยรู้สึกแบบเออได้เรียนรู้จากการได้ได้เป็นคนควบคุมการผลิต แล้วก็เอามาใช้งานกำกับตัวเองต่อได้ด้วยเหมือนกันครับถ้าเป็นในเชิงการกำกับซีรีส์วายเรื่องแรกคือทฤษฎีจีบเธอนะครับทำงานกับออฟกันเป็นโรแมนติกดราม่า comedy มีทุกแบบเลยอะก็เริ่มได้แผ่ความถนัดของตัวเองไปโฟกัสที่ภาษาหนังมากขึ้น Cinematography เนี่ยมันจะต้องละเอียดขึ้นกว่า สอง เรื่องแรก เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง Wolf ครับเกมล่าเธอ เรื่องนี้ก็ไปถ่ายทำทั่วทั้งทวีปเอเชียเลยครับ เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคนละทีเดียวกันครับ ก็คือทำงานกับคริสสิงโตออฟกันเตนิว ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของมิตรภาพ หก คนนี้ก็จะเป็นในมุมใหม่ๆ ในมุมความเป็นเพื่อนนะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่อง Vice Versa ครับรักสลับโลก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีกลิ่นแฟนตาซีนะครับเพราะว่ามีโลกคู่ขนานไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งมีความแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ล่าสุดก็คือ Cherry Magic Thailand นะครับที่กำกับไป พี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ Dialogue ครับ แล้วก็ พี่รู้สึกว่าพอเป็นซีรีส์เนี่ยพี่มักจะชอบทำให้มันมีความ episodic อะคือมันมีธีมในแต่ละ อี พี ให้คนได้ได้ติดตาม การดู อี พี เดียวมันมันต้องมีความ semi completed บางอย่าง โจทย์หนึ่งที่บอกตัวเองเสมอคือว่าจะไม่ทำอะไรเหมือนเดิม หรือถ้าต้องมีแนวที่คล้ายกันก็ต้องมีจุดต่างที่ ที่มันทำให้ทำให้เราได้เรียนรู้ โหยากทุกเรื่องเลยครับ ถ้าจะเลือกว่ายากที่สุดจริงๆเนี่ย คิดว่า Vice Versa อย่างที่บอกเป็นเรื่องเหนือจริงนะมันเป็นเรื่องที่มีโลกคู่ขนาน ที่ต้องทำให้นักแสดงทีมงานคนดูเขาเข้าใจใน logic ของเรื่อง มันก็มีความ ยากในการกำหนดความไม่จริงนี้ครับ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะเออแต่ทุกคนต้องเห็นภาพเดียวกัน แต่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องความซับซ้อนเนี่ยต้องเป็น Cherry Magic เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รีเมคมาจากการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่น ความยากตั้งแต่ว่า setting มันเป็นญี่ปุ่นนะแล้วต้องทำเป็นไทยให้คนเชื่อได้ มันมีมนต์วิเศษเกิดขึ้นพลังวิเศษเกิดขึ้นเรื่องไม่จริง ทำไงให้คนเชื่อได้ ซับซ้อนแต่สนุกมากแต่ยากทุกขั้นตอนจริงๆครับ เรื่องต่อไปอยากทำเรื่องที่เป็น area ที่เราไม่คุ้นชินบ้างครับ ที่เราต้องแบบต้องศึกษาเยอะๆ เราจะได้มี challenge ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เรียนรู้ได้แน่ๆคือว่าซีรีส์วายเนี่ยทำอะไรได้มากกว่าที่ที่คุณคิด บางคนพอพูดถึงซีรีส์วายจะต้องมีฉาก slow motion ของน้ำหกใส่กัน หรือว่าเก็บตัวขึ้นมาตาประสานกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วซีรีส์วายในปัจจุบันเนี่ยมันไปได้ไกลมากขึ้น แล้วรู้สึกว่าเราทำซีรีส์วายได้หลากหลายแนวมากขึ้น อย่าไปขังตัวเองกับภาพที่หลายๆคน label งานซีรีส์วายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามซีรีส์วายต้อง ต้องพูดถึงความสัมพันธ์ เส้นเรื่องของโรแมนติกจะต้องเป็นเส้นเรื่องที่ชัดเจน อาจจะมีสัดส่วนที่ไม่เท่ากันมีมากบ้างน้อยบ้าง แต่ต้องชัดเจนพอเพื่อจะ maintain ความเป็นซีรีส์วายให้ให้เกิดขึ้นได้ ในแง่หนึ่งก็อาจจะจริง เพราะว่ามันก็ใครๆมาทำก็อาจจะได้รสชาติที่ที่ต่างแล้วก็เปลี่ยนไป มันอาจจะใช้คำว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่แปลว่า ทุกคนจริงๆอ่ะไม่ใช่ครับแต่ว่าใครก็ได้หมายความว่าถ้าใครคิดอยากจะลองทำหรือมีความสนใจหรือว่าคันไม้คันมือที่จะคิดพล็อตในโลกเดียวมันไม่มีใครทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ได้แค่กลุ่มเดียวหรือคนเดียวหรอก พี่จึงไม่ได้ไม่ถึงกับ ไม่เห็นด้วยกับประโยคนี้เพราะพี่เชื่อว่าจริงๆแล้วมันดีนะเราอาจจะได้รับความหลากหลายทางซีรีส์วายที่ที่สนุกขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ชอบคำพูดนี้ด้วยซ้ำใครๆทำซีรีส์วายได้